เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะกับวันอังคารที่ 31 มกราคม 2555 ค่ะและสำหรับนะคะการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะก็ได้มีมติออกมาน่าสนใจในหลายเรื่องแล้วก็หลายประเด็นเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะวันนี้นะคะนายอำพลกิติอำพลเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ได้ออกมาเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นมีมติตามที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเสนอการกำหนดวันหยุดและการไว้ทุกข์งานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพระกินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีโดยให้วันที่ 9 เมษายนเป็นวันหยุดราชการและในวันที่ 8 ถึง 10 เมษายนด้วยค่ะ พร้อมทั้งนี้นะคะก็ขอความร่วมมือประชาชนไว้ทุกข์โดยทั่วกันให้สถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐและสถานศึกษาทุกแห่งลดธงครึ่งเสานอกจากนี้ก็ขอความร่วมมือสถานที่ต่างๆให้งดหรือการแสดงนะคะต่างๆรวมไปถึงความบันเทิงพร้อมกับขอความร่วมมือสถานีวิทยุและโทรทัศน์ควบคุมดูแลรายการที่ออกอากาศให้เหมาะสมด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งมติคณะรัฐมนตรีนะคะที่เป็นข่าวดีแล้วค่ะสำหรับบรรดาข้าราชการในวุฒิปริญญาตรีนะคะในวันนี้ค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นก็ได้มีมติเห็นชอบกฎของคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่ากพ.นะคะว่าด้วยเรื่องของการรับเงินเดือนข้าราชการปีพ.ศ.ทางนี้ก็เพื่อที่เป็นการปรับโครงสร้างเงินเดือนข้าราชการนะคะในตัวเงินที่อยู่ประมาณ 15,000 บาทต่อเดือนด้วยกันนะคะทางนี้ก็เพื่อที่จะให้สอดคล้องกันกับนโยบายของรัฐบาลและก็จะมีผลย้อนหลังด้วยนะคะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะและสำหรับโครงการเงินเดือนข้าราชการใหม่นะคะก็จะเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ ในปีที่ 1 ข้าราชการวุฒิปวชนะคะก็จะมีเงินเดือนขั้นต่ำ 7,620 บาทขั้นสูงอยู่ที่ 8,080 บาทค่ะและในปีที่ 2 ก็จะปรับเพิ่มเป็นเงินเดือนขั้นต่ำ 9,000 บาทอัตราขั้นสูง 9,900 บาทค่ะ
ข้าราชการวุฒิปวสนะคะในปีที่ 1 จะมีเงินเดือนขั้นต่ำ 9,300 บาทขั้นสูงนะคะ 9,860 บาทปีที่2นะคะจะปรับเพิ่มเป็นเงินเดือนขั้นต่ำ 1,500 บาทและก็ขั้นสูงนะคะ 11,550 บาทค่ะ
ส่วนข้าราชการวุฒิปริญญาตรีในปีที่ 1 นะคะก็จะมีเงินเดือนขั้นต่ำ 11,680 บาทขั้นสูง 12,390 บาทในปีที่ 2 จะปรับเพิ่มเป็นเงินเดือนขั้นต่ำ 15,000 บาทขั้นสูง 16,500 บาทค่ะ
ส่วนข้าราชการวุฒิปริญญาโทนะคะจะมีเงินเดือนขั้นต่ำในปีที่ 1 ค่ะจำนวน 15,300 บาทนะคะขั้นสูง 16,220 บาทและก็ในปีที่2นะคะจะมีเงินเดือนขั้นต่ำ 17,500 บาทและขั้นสูง 19,250 บาทและในส่วนข้าราชการวุฒิปริญญาเอกนะคะจากเดิมได้ที่ 17,010 บาทนะคะก็จะเพิ่มเป็น 19,000 บาทค่ะ
ค่ะและทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อคำนวณจากฐานเงินเดือนปัจจุบันของข้าราชการวุฒิปริญญาตรีที่รับอยู่ด้วยกันจำนวน 9,140 บาทกับฐานเงินเดือนขั้นต่ำที่ถูกปรับเพิ่มขึ้นในปีที่2นะคะซึ่งก็เท่ากับว่าเงินเดือนนั้นจะได้ปรับขึ้นถึง 64 เท่าเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะส่วนวุฒิปริญญาโทนั้นก็จะปรับขึ้นนะคะ 45% ด้วยกันนะคะจากฐานเงินเดือนปัจจุบันที่อยู่ที่ 12,000 บาทนะคะแล้วก็วุฒิปริญญาเอกค่ะปรับขึ้น 24% จากฐานปัจจุบันนะคะ 17,000 บาทค่ะ
ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะการปรับเงินเดือนชดเชยผู้ที่ได้รับผลกระทบ2ครั้งดังกล่าวนั้นนะคะก็มีผลบังคับใช้พร้อมๆกับการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุในปีที่1และก็ปีที่2ตามบัญชีเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการพลเรือนสามัญนะคะโดยก็จะมีการปรับเงินเดือนชดเชยให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายผู้ที่เข้ารับราชการในตำแหน่งระดับแรกบรรจุก่อนนะคะก่อนวันที่ในเรื่องของมาตรการนี้ซึ่งก็มีผลบังคับใช้อย่างน้อย 10 ปีค่ะโดยผลจากการปรับเงินเดือนชดเชยนั้นนะคะก็จะต้องไม่ทำให้ผู้ซึ่งเคยได้รับเงินเดือนสูงกว่ากลายเป็นผู้ที่ได้รับเงินเดือนต่ำกว่าผู้ที่ดำรงตำแหน่งในประเภทและระดับเดียวกันในบรรจุในวุฒิเดียวกันค่ะ
ค่ะก็เป็นมติคณะรัฐมนตรีนะคะที่เป็นข่าวดีกันออกมาสำหรับข้าราชการวุฒิปริญญาตรีนะคะส่วนที่นี้ในประเด็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ความคืบหน้าในประเด็นที่เกี่ยวกับพรก.การเงิน2ฉบับนะคะก็ยังคงเป็นประเด็นปัญหากันอยู่ละค่ะ
ค่ะซึ่งในวันนี้เองนะคะสมาชิกวุฒิสภานำโดยนายคำนูนสิทธิสมานสวสรรหานำรายชื่อสว68 คนยื่นต่อพลเอกธีรเดชมีเพียรประธานวุฒิสภาเสนอความเห็นค่ะการตราพรก.ปรับปรุงการบริหารหนี้เงินกู้ที่ทางกระทรวงการคลังกู้เพื่อที่จะช่วยเหลือกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินพ.ศ. 2555 นะคะด้วยจำนวนเงิน 1.14 ล้านล้านบาทให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยไม่เป็นไปตามมาตรา 184 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญค่ะเพราะว่าไม่ใช่กรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นเร่งด่วนอันมิอาจจะหลีกเลี่ยงได้เพื่อให้ประธานวุฒิสภาส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ทั้งนี้นะคะนายคำนูณสิทธิสมานก็กล่าวด้วยนะคะว่าการออกพรก.ดังกล่าวนั้นไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้สาธารณะเพื่อให้มีงบประมาณในการฟื้นฟูและพัฒนาประเทศจากปัญหาอุทกภัยเพราะคณะรัฐมนตรีมีงบประมาณในการดำเนินการอยู่แล้วและการตราพรก.ฉบับนี้ก็ไม่ได้มีผลให้รัฐบาลนำงบประมาณรายจ่ายของกระทรวงการคลังในการชำระหนี้ดังกล่าวมาใช้ฟื้นฟูประเทศอีกทั้งไม่ได้มีผลเป็นการบริหารจัดการการชำระหนี้เงินกู้ที่กระทรวงการคลังกู้เพื่อช่วยเหลือกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินโดยต้องการให้ชะลอกระบวนการของฝ่าย นิติบัญญัตินะคะในการประกาศใช้เป็นพระราชบัญญัติอย่างสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะขณะที่ประธานวุฒิสภาเองนะคะก็กล่าวว่าจะมีการตรวจสอบความถูกต้องภายใน 3 วันก่อนที่จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตามขั้นตอนต่อไปค่ะส่วนจะส่งผลต่อการบรรจุระเบียบวาระเรื่องดังกล่าวในที่ประชุมวุฒิสภาหรือไม่นั้นนะคะก็จะต้องผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรก่อน ส่วนพรก.ฉบับอื่นๆนะคะที่ไม่ถูกยื่นตีความก็สามารถเดินหน้าตามกระบวนการต่อไปได้ค่ะ
ค่ะทางด้านของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะผู้นำฝ่ายค้านและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็กล่าวถึงนะคะการยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภาเพื่อส่งตีความร่างพระราชกำหนดทั้งสองฉบับต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะว่าขั้นตอนหลังจากนี้ประธานรัฐสภาจะต้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญหลังจากตรวจสอบรายชื่อที่มีการเสนอว่าเป็นไปตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งหากร่างพระราชกำหนดทั้งสองฉบับนี้ขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญก็จะขึ้นอยู่กับมารยาททางการเมืองของรัฐบาลว่าจะทำอย่างไรต่อไป
ขณะที่นายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเตรียมชี้แจงหลักการและเหตุผลการออกพระราชกำหนดกู้เงิน 4 ฉบับในที่ประชุมพรรคเพื่อไทยเพื่อให้สสของพรรครับทราบข้อมูลทำความเข้าใจและชี้แจงกับประชาชนในพื้นที่ต่อการที่พรก.กู้เงินนั้นถูกยื่นตีความค่ะ
ด้านในประสานไตรรัตน์วรกุลนะคะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยค่ะว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเตรียมนัดหารือกับสมาคมธนาคารไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่กระทรวงการคลังได้ข้อสรุปในแนวทางและอัตราการเรียกเก็บเงินสมทบเพิ่มเติมจากระดับปัจจุบัน 0.4% ของฐานเงินฝากณสิ้นปีจากธนาคารพาณิชย์นะคะเพื่อนำไปชำระหนี้พร้อมกับอัตราดอกเบี้ยมูลค่า 1.14 ล้านล้านบาทของกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้เสนอแนวทางต่างๆให้มีการพิจารณาซึ่งก็คาดว่านะคะจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนใน 1-2 สัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะแม้ข้อเสนอของธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีต่อกระทรวงการคลังนั้นจะมีหลายทางเลือกแต่โดยเฉลี่ยแล้วค่ะก็คาดว่าจะชำระหนี้เงินต้นของกองทุนฟื้นฟูให้หมดได้ภายใน 25 ปีแต่ในการหารือเมื่อวันที่ 30 มกราคมก็ไม่ได้มีแนวคิดเรื่องการดึงเงินสำรองระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง
ส่วนในกรณีนะคะที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นนะคะได้ยื่นเรื่องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความร่างพระราชกำหนดปรับปรุงการบริหารหนี้เงินกู้ที่กระทรวงการคลังกู้เพื่อช่วยเหลือกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินตามกระบวนการแล้วนะคะก็คงจะต้องรอดูแลค่ะว่าท้ายที่สุดศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะรับเรื่องร้องเรียนเอาไว้หรือไม่หากว่าศาลรับนะคะกระบวนการทำงานทุกอย่างก็คงจะต้องหยุดเอาไว้ก่อนจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นแต่ในเรื่องนะคะที่ศาลนั้นยังไม่รับนะคะการทำงานเพื่อเตรียมความพร้อมก็ยังสามารถที่จะดำเนินการกันต่อไปได้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เป็นมติของการประชุมคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะและช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าว ก